บี วรรณิศา อดีตนางเอกดัง ยอมดึงหน้าในวัย 55 เขินสามีชมเหมือนมีลูกเพิ่มอีกคน อดีตนางเอกดังในยุค 80 บี วรรณิศา ศรีวิเชียร ที่มีผลงานมากมายทั้งละครและภาพยนตร์ แต่ช่วงหลังห่างหายจากวงการบันเทิงไป จนแฟนๆบ่นคิดถึง ล่าสุดเจ้าตัวได้ตัดสินใจอัพสวยทำศัลยกรรมดึงหน้าในวัย 55 ปี ที่ UD คลินิก ทั้งที่ก่อนหน้านี้ค่อนข้างแอนตี้เรื่องทำศัลยกรรม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานสวยมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะอยากให้พูดหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะจริงๆแล้วในความรู้สึกของเราตอนแรกเราไม่ได้มองในเรื่องของการศัลยกรรมเลยเนาะพี่บีเป็นยังไงทำไมถึงตัดสินใจที่มาทำศัลยกรรมกับ UD คลินิกค่ะ
ก็ ก่อนอื่นก็ที่ตัดสินใจที่นี่เนี่ย หลังจากที่พยายามศึกษาหลายๆที่เลยนะคะ แล้วก็มีคุยกับเพื่อนบ้าง พี่บ้างว่าที่ไหนเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง ก็สรุปสุดท้ายเนี่ยหลังจากมาเจอคุณหมอกรที่ UD คลินิก ซึ่งคุณหมออธิบายได้ดีมาก รับฟังแล้วก็พาชมห้องผ่าตัดพาคือสามารถตอบโจทย์พี่บีได้ทุกโจทย์ที่ขอเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเรามั่นใจกับที่นี่มาก ก็เลยเลือกที่นี่ค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้คือพี่บีเองก็เป็นคน Anti เหมือนกันเนาะเรื่องศัลยกรรมอะไรอย่างงี้
พี่บีไม่ถึงกับคำว่าแอนตี้คือไม่ได้แอนตี้แต่กลัวมากกว่า
ค่ะ
คือกลัวมาก กลัวที่จะต้องทำนู่นทำนี่กับตัวเอง มีความรู้สึกว่ามันจะปลอดภัยไหมเรื่องแรกเลยนะคะ
อืม
แต่ เมื่อเราหาเราศึกษาแล้วข้อมูลแล้วอะไรต่างๆแล้ว แล้วก็มาคุยกับคุณหมอแล้ว
ค่ะ
มันก็เลยลบสิ่งเหล่านั้น
อืม
ลบความกลัวเหล่านั้นออกไปได้ พอคุณหมอให้ความมั่นใจเรากลับมาได้ เราก็เลยกล้าทำ
ค่ะไอตอนความกลัวตอนนั้นคือเรากลัวเจ็บด้วยหรือเรากลัวแบบว่าจะเสียโฉมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ถูกค่ะถูก คืออันดับแรกเลยพี่บีเชื่อว่าพอเราคิดจะทำอะไรขึ้นมากับหน้าตัวเองเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
อย่างแรกเลยคือถ้ามันผิดพลาด ถ้ามันเสียหาย ถ้ามันอะไร มันกลับมาได้ไหม
ค่ะ
เขาแก้ให้เราได้ไหม คือตรงเนี้ยมันก็เลยฝังใจกับความกลัวตรงนี้ แล้วพอเราเห็นว่าวิวัฒนาการต่างๆมันดีมากขึ้น แล้วก็ตัวคลินิกเองของ UD คลินิกเองของคุณหมอเอง
ค่ะ
คือสร้างความมั่นใจตรงนั้นให้เรามากๆ มันก็เลยความกลัวตรงนั้นถามว่ายังมีไหม มันมีนิดๆ แต่เราเชื่อมั่น ความเชื่อมั่นมันมีมากกว่า ก็เลยกล้าทำ
นานไหมคะตัดสินใจอยู่นานไหม
โอ้นานเหมือนกันค่ะ นานเหมือนกัน เพราะว่าพยายามดูหลายๆที่หลายๆปีมากค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ทำศัลยกรรมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
อะไรคือเหตุจูงใจที่เราทำให้เราเปลี่ยนความคิดณวันนี้คะ
อยากสวยมั้ง
อา
<laughs> ก็คืออยากดูดีขึ้น
ค่ะ
ในวัยที่เราควรจะเป็นคือมีความรู้สึกว่าเอ้ยวัยเราขนาดเนี้ยมันไม่น่าจะแบบไปไกลกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกว่าถ้าดึงกลับมาได้ย้อนกลับมาได้หน่อยนึงมันก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองซึ่งตรงเนี้ย มันได้มากๆเลยค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้คือทางเพื่อนๆในวงการเราแบบไม่ได้มีการชักชวนให้แบบว่าศัลยกรรมตั้งแต่แบบ
อ๋อไม่เขารู้ว่าพี่บีกลัวเขารู้ว่าพี่บีกลัวก็เลยก็จะแอบดูคนนู้นคนนี้พอใครทำมาสวยเราก็ชื่นชมนะเราก็มีความรู้สึกอุ้ยทำแล้วสวยจังเอ๊ะแล้วถ้าเราทำอาจจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อยๆค่ะค่อยๆเปลี่ยนความคิดค่อยๆอะไรขึ้นมา
ค่ะ อาๆค่ะ ค่ะ คืนก่อนที่เราจะมาแบบว่าศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยพี่บีค่ะเรามีความกังวลหรือตื่นเต้นไหมแบบเฮ้ยนอนไม่หลับเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห อันนั้นเลยค่ะอันนั้นเลยค่ะคือนอนไม่หลับเลยแม้กระทั่งมาถึงคลินิกแล้วก็ยังมีความรู้สึกกลับบ้านดีไหมกลับบ้านดีไหมแบบ
<laughs> ค่ะ อาๆค่ะ ว่ามีแบบอาจจะเปลี่ยนใจหลังจากจะเข้าห้องใช่ไหมคะ
มี ค่ะมีแบบว่า ชวนคุณสามีบอกว่า
ค่ะ
daddy daddy กลับดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อา
daddy เขาก็บอกว่าหูยมาแล้วนะตัดสินใจแล้วนะแล้วก็
<laughs>
daddy เป็นคนที่ไม่อยากให้เราทำเลยแต่ณวันนั้นเขา
ค่ะ
มีความมั่นใจมากกว่าเราอีกเขาแบบว่าไม่เป็นไรบีเดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวยเขาก็มั่นใจเราก็เลยแบบว่าจาก
อืม ค่ะ
daddy ที่แบบยังไงก็ไม่ยอมกลายเป็น daddy support ข้างหลัง
ค่ะ กลายเป็นว่าคุณสามี support สนับสนุนให้เรามาตรงนี้ดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่
พี่บีได้ดูในเรื่องของ ทำการบ้านไหมคะว่าแบบว่าก่อนหน้านี้มีดาราคนไหนมาทำคนไหนมาทำแล้วเออเรา
อา
อ๋อดูค่ะดูค่ะดูคุณแม่บานเย็น
ว้าวอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหมคะ อ่า
ค่ะ
คือพอเห็นแล้วเราแบบ ชอบอ่ะชอบแบบว่า
อาๆ
หรือแม้แต่น้องดาวเนาะน้องดาวที่ตัวเขาเองเขาก็ค่อนข้างประสบปัญหา
ค่ะ
มากับการทำหน้าหลายๆที่แล้วพอเขามาทำตรงนี้ก็มีหลังไมค์คุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าเขา happy เขาแบบว่าเขาบอกว่าเขาทำแล้วเขามีความสุขขึ้น
ค่ะ
เราก็เลย นะถ้าคนที่ทำแล้วใช้คำว่ามีความสุขขึ้น มันก็น่าจะโอเคนะเราก็คิดอย่างนั้นเราก็เลยแบบตัดสินใจว่าตรงนี้แหละ
อา
เหมือนพวกเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจของเรา
ใช่ใช่ว่าคือทำแล้วไม่ให้มันเกินหน้าจริงอ่ะนึกออกไหมคะขอเป็นเราคนเดิม
ค่ะ
ธรรมชาติ
ใช่ขอเป็นธรรมชาติไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้มันเด็กให้มันเป็นแบบแบ๊วหรืออะไรไม่ใช่เลยแค่ขอให้เป็นหน้าเราไม่เพิ่มไม่เติม
อา ค่ะ
แต่เอาส่วนที่มันหย่อนใช
มันย้อยอะไรใช่ไหมคะอา
่ ที่มันแบบมันเป็นส่วนเกินอ่ะช่วยเอาออกไปให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณหมอก็คือทำตามนั้นได้หมดเลย
ค่ะ อืมณวันนี้ผ่านมากี่เดือนแล้วคะพี่บีคะ
ซึ่ง ผ่านมาจะ4 เดือนแล้วค่ะจะ4
อา
เดือนแล้ว
แฮปปีเลย
happy มาก happy มากมีความรู้สึกเวลาเราส่องกระจกเนาะ
<laughs> อา ค่ะ
คือเรา เขาเรียกอะไรอะคะความสวยความงามกับผู้หญิงเนาะมันจะคู่กันอะเวลาเราส่องกระจกเวลาเราจะออกจากบ้าน
ค่ะ
มันเหมือนความมั่นใจมันกลับมาจากที่เรารู้สึกมัน
อืม
drop นะตรงนั้นอะใช่มันแบบมันเหมือนโอ้ยต้องเติมตรงนี้หน่อยต้องเติมตรงนั้นหน่อยแต่ณวันนี้มันไม่ต้องเติมอะไรเลยคือสามารถแบบออกจากบ้านโดยที่ไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้อะไรก็ได้
มันเริ่มกลับมาใช่ไหมคะ ค่ะ ทากันแดดนิดๆหน่อยๆก็ออกได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช
แล้วอย่างงี้คือ plan ที่แบบเออมันเริ่มสวยขึ้นแล้วต่อมามันจะต้องมีอะไรแบบเพิ่มเติม
่
เออส่วนนู้นส่วนนี้อะไรอย่างเงี้ย
มาไหมคะ
เออณตอนนี้ยังไม่ได้คิดนะคะเรามีความรู้สึกเราพอใจตรงนี้แล้วคือเหมือนทำครั้งเดียวครั้งแรกแล้วมันได้ครบหมดอ่ะมันได้ครบหมดโดยที่เราไม่ต้องคิดว่าเราจะต้องเติมนู่นเติมนี่หรือทำนู่นทำนี่เพิ่มอีก
<laughs> ค่ะ อาๆค่ะ อย่างงี้คุณส
คุณสามีเขาว่ายังไงบ้างคะพี่บีหลังจากเห็นเรา
คุณสามีบอกว่าเหมือนมีลูก
ว้าย
<laughs> มาได้ลูกสาวเพิ่มมาอีกคนนึงใช่ใช่ใช่เขาก็บอกว่าโอ้ยในบ้านพ่อแก่คนเดียวเลยอะไรเงี้ย
เหมือนได้แฟนเด็ก ค่ะ <laughs> อย่างงี้ชีวิตรักเราก็ดู happy ขึ้นสิคะพี่บีขา
อ๋อเป็น happy อยู่แล้วค่ะ
อา
<laughs> คือจะโดยบริบทไหนเขาก็แบบ
ค่ะ
happy กับเราอยู่แล้วเขาก็มีความสุขคือไม่ว่าเราจะเป็นยังไงอะแต่ว่า
อืม ค่ะ
เขายอมให้เราทำเพราะเห็นว่ามันจะเพิ่มความสุขให้เรามากขึ้นเขาก็เลยยอม
อืม แล้วเราออกงานคู่กับเขาก็คือ
ใช่
อันนี้เลยใช่ไหมคะแบบมั่นใจขึ้นเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ มั่นใจมากเลยค่ะจะบอกว่ามั่นใจมากเลยจากเมื่อก่อนกับตอนนี้เนี่ยคนละเรื่องเลยค่ะ
ค่ะ อืม
พี่บีจากพี่บีทำอะไรบ้างคะที่ว่าทำ
ที่พี่บีทำคือเขาเรียกอะไรนะคะที่แก้มมันจะห้อยใช่ไหมคะ
วีไลน์
ค่ะ
แล้วก็ ร่องน้ำหมากมันจะชัดร่องแก้มคือปกติหน้าพี่บีตรงเนี้ยอาจจะกรรมพันธุ์ด้วยคือครอบครัวพี่บีที่เป็นต่างชาติเขาจะแก้มมันจะห้อยๆกันหมดเลยอะค่ะพออายุหนึ่งถึง
แก้ม
อืม
ช่วงหนึ่งซึ่งเรามีความรู้สึกว่ามันเร็วไปอะเนาะเราเพิ่ง ยังไม่60เลย <laughs> มีความรู้สึกมันมาเร็วเกินไปก็เลยแบบว่าอะยังไงก็ขอเอามันออกละกันก็เลยมาทำค่ะ
<laughs> ค่ะ
จริงๆในเรื่องของศัลยกรรมบางคนเขาไปบวกเพิ่มกับการมูเตลูด้วยเนอะดูดวงบางทีว่าดูดวงแล้วทำศัลยกรรมจะดีขึ้นไหมทางพี่บีได้มีการแบบว่า
อืม อ๋อ ค่ะ
โงเ่เฮง
ใครมาโงเห้งเปลี่ยนหรือว่าหมอดูทักอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เออเล่นสายมูเขาไหม
ไม่มีเลยค่ะเป็นคนที่จะบอกว่าไม่ได้เชื่อไม่ได้ฟังหมอดูแต่เชื่อแล้วก็ฟังคุณหมอมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
คือเป็นแคทอลิกด้วยไงคะก็เลยไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะต้องมูเตลูจะต้องนู่นต้องนี่แต่ถ้าทำแล้วดีขึ้นสบายใจขึ้นมีความสุขมากขึ้นพี่บีสำคัญตรงนั้นมากกว่า
อา ค่ะ อืมอย่างตัวนี้คือมันไม่ได้มีการกรีดแต่อย่างใดใช่ไหมพี่บีคะเป็นเหมือนกระชับให้มันดูแบบว่าตึงขึ้น่ใช่ไหม
ยังไงนะคะ ใช ใช่ ใช่ให้มันกระชับขึ้นให้รูปหน้า
อ๋อ
มันเป็นหน้าของเราเหมือนเดิมอะค่ะคือต้องการความต้องการเลยคือไปไหนก็ได้ก็ยังเป็นบีคือคนยังจำได้อะไรยังจำได้ซึ่งพอหลังจากทำออกไปเราไปเจอนักข่าวที่สมัยรุ่นเราเด็กๆที่เราทำงานด้วยหรือเพื่อนหรือรุ่นพี่อะไรเงี้ยทุกคนก็จะชมหมด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
แม้แต่นักข่าวที่เรารู้จักตั้งแต่เด็กๆเขาก็จะบอกบีทำไมบีไม่เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยบีไปทำอะไรมาหรือเปล่าบอกเคล็ดลับพี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกอยู่ดีคลินิกเลยค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันคือ
<laughs> ไม่มีเคล็ดลับเลยค่ะ
จริงๆมันคือเหมือนเป็นการผ่าตัดที่ใหญ่เนอะของสำหรับพี่บี
มากมากมาก
เรา มีความรู้สึกเจ็บหรือว่าแบบหลังผ่าตัดเสร็จคือแบบมีระบมเจ็บช้ำนาน
คุณหมอมือเบา อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ไหมคะ
เจ็บไหมมันเจ็บแน่ๆค่ะเพราะว่าอยู่ดีๆเนาะมีดบาดมือยังเจ็บเลยอะถามว่าเจ็บไหมเจ็บแต่ว่าเขามีวิธี
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
ที่ลดความเจ็บตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นการประคบกันให้ยาแก้ปวดหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งหรือ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะคะความเขาเรียกอะไรอะ มันเหมือนความเชื่อมั่นมันมีมากกว่าว่าหน้ามันจะออกมาดีมันเลยลืมความเจ็บปวดตรงนั้นนะคะ
อืม
การันตีว่าคุณหมอแบบมือเบาแบบ
เทคนิคดี
เทคนิคดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนั้นต้องยอมรับจริงๆค่ะแบบ แม้แต่รอยเขาเรียกอะไรคะรอยเย็บเห็นไหมอ่ะไม่เห็น
อ่ะ
อืม
เนาะ
รอยเนียนมาก
กริบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แบบว่าเย็บสวยมากคือพี่ปีว่าคุณหมอ เมืองไทยอ่ะนะคุณหมอเมืองไทย
เก่ง
เราใช่ใช่เรื่องเย็บแผลเรื่องอะไรก็แล้วแต่พี่บีว่าไม่ได้ด้อยกว่าที่ไหนเลยดีมากๆเลยและงานละเอียดมาก
เก่งไม่แพ้
คิดว่าณวันนี้เราฐานแฟนคลับเราจะมองว่าแบบก่อนหน้านี้เรา anti ศัลยกรรมมาอะไรเงี้ยไม่ศัลยกรรมเลยเป็นในส่วนของพี่บีแล้วตอนนี้เราเปลี่ยนละมาศัลยกรรมอย่างเงี้ยพี่บีค่ะคิดว่าฐานแฟนคลับเราจะแบบรักเราน้อยลงไหมอะไรเงี้ย
อืมไม่นะพี่บีว่าคนที่เขารักเราอ่ะ
ค่ะ
เขาจะรักเมื่อเห็นเรามีความสุขอ่ะทำอะไรก็ได้อ่ะทำแล้วมีความสุขทำแล้วเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงเป็นคนอื่นคือเราก็ยังเป็นเราแบบนี้ค่ะคือถ้าเขารักเราเขาก็จะรักเราแต่ว่าถามว่าแอนตี้ไม่ได้แอนตี้คือใครทำแล้วสวยพี่บีชื่นชมหมด
อืม อืม ค่ะ อ่า
แค่มันเป็นความกลัวของพี่บีพี่บีแค่ตัดความกลัวตรงนั้นออกไป
ค่ะ
คือยังมีบางคนที่เขาค่อนข้างที่จะกลัว
อือฮึ
การทำศัลยกรรมอยู่อ่ะลองพอพี่บีได้มาลองอย่างนี้แล้วอ่ะจะแนะนำจะบอกต่อพวกเขายังไงดีคะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้น่ากลัวนะหรืออะไรแบบเนี้ย
ค่ะ พี่บีแนะนำคือตอนนี้ก็แนะนำไปแล้วคือมีคนมาแล้วทำตามแล้วใช่มีคนมาต่อแล้วซึ่ง
บอกต่อแล้ว
เราสามารถพูดได้เต็มปากสำหรับที่นี่นะคะสำหรับ UD คลินิกนะคะ เรามีความรู้สึกว่ามาแล้วเราไม่ผิดหวัง
อืม
เราอยากให้คนที่จะมาก่อนที่จะมาก็คือศึกษาดีๆแล้วก็พูดคุยกับคุณหมอให้เข้าใจอธิบายความต้องการของตัวเอง คือสามารถบอกสามารถ request สามารถได้ทุกอย่างเลยสำหรับทุกวัยเลยสำหรับที่นี่
อืมอยากให้พี่บีอาจแบบว่าให้พี่บีพูดถึงว่าคนที่เขามีด้านลบเกี่ยวกับศัลยกรรมหน่อย
มีมุมมองด้านลบเกี่ยวกับการทำ
มุมมองด้านลบพี่บี คือมันไม่สามารถไปเปลี่ยนความคิดของคนอื่นได้อะนะคะแต่ว่าณพี่บีเอาตัวพี่บีเป็นที่ตั้งจากที่พี่บีกลัวจากที่พี่บีไม่กล้าทำเลยศัลยกรรม
ค่ะ
เรามีความรู้สึกว่า อยากให้ลองมาคุยอยากให้ลองมาปรึกษาซึ่ง มันไม่ใช่เรื่องที่แปลกมันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีมันเป็นเรื่องที่เราอยากทำอะไรดีๆให้กับตัวเองก็อยากให้มาคุยกับคุณหมอดูก่อนค่ะ ว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง
อืมสวยขึ้นอย่างนี้
เพราะว่าใช่ใช่แล้วที่นี่ที่พี่บีชอบที่สุดคือ
ค่ะ
คุณหมอไม่ขายของ
อ่า
ไม่ยัดเยียด
ไม่บอกว่า ไหนๆมาแล้วทำนี่สิทำนี่สิที่มันไม่จำเป็นต้องทำนึกออกไหมคะ
ต้องเพิ่มเติมนะค่ะ ค่ะ
อย่างของพี่บีตรงไหนที่ไม่จำเป็นคุณหมอบอกไม่ต้องครับไม่ต้องอะไรเลยครับอย่างนี้ครับที่พี่บี request มาโอเคเลยครับ
อืม
ทำได้เลยครับมันไม่มากไม่น้อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ยังสวยขึ้นขนาดนี้มี plan จะถ่ายแบบอะไรอย่างนี้เพิ่มเติมไหมคะ
เออ
ก็มีค่ะมี
<laughs>
<laughs> ก็มีค่ะมีคุยอยู่สองสามเรื่องค่ะ
ค่ะ
ก็แปลว่า
อ๋ออันนี้ติดต่อเข้ามาแล้วเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวขอดูเวลานิดนึง
อ๋อ ว้าว
<laughs>
หลายคนก็อยากจะรู้เคล็ดลับในการดูแลตัวเองของพี่บีค่ะเพราะว่ารูปร่างหน้าตาแทบเหมือนเดิมหมดเลย
อุ้ยน่ารัก
มีเคล็ดลับยังไง
โดยส่วนตัวแล้วเรามีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองยังไง
ปกติเคล็ดลับก็คงทั่วไปสำหรับผู้หญิงทั่วไปก็คือทาครีมทาโลชั่นทาเซรั่มอะไรกันแดดอะไรทั่วไปแต่ว่าพี่บีจะเน้นเรื่องการทานอาหารมากกว่าคือพยายามทานที่ร่างกายต้องการจริงๆจะไม่พยายามทานที่ ร่างกายจะสะสม คือมีความรู้สึกว่า ถ้าเรายัง ข้างในเราอะข้างในเรายังดีอยู่เหมือนที่ตัวเรารู้สึกว่าเรา55นะจะ56นะแต่ความรู้สึกเราอ่ะมันยังเหมือน35ไม่เกิน 40อ่ะแต่หน้าเราเท่านั้นเองที่มันไม่ใช่มันไม่มา
ค่ะ
balance กันกับความรู้สึกเราอ่ะแต่พอทำแล้วตอนเนี้ยณตอนเนี้ยมันรู้สึกว่าทุกอย่างมัน balance กันหมดทั้งข้างในทั้งข้างนอก
อืม
งานในวงการค่ะพี่บีหายไปค่อนข้างนานหลาย
ก็นานค่ะมีช่วงก่อนโควิดที่กลับมารับบ้างนะตอนนั้นคือที่พี่บีหายไปเพราะว่าต้องไปดูแล
อืม
ลูกสาวเปลี่ยนตับไงคะแล้วก็ต้องคอยดูแลเขาใกล้ชิด แล้วก็มีช่วงก่อนโควิดที่เริ่มกลับไปรับงานพอมาเจอโควิดก็เลยต้องหยุดเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า มันติดเชื้อขึ้นมาลูกเราไม่มีภูมิต้านทานมันก็จะไปมีผลต่อลูกอันนั้นก็เลยทำให้เราต้องเบรกตัวเอง
อ๋อ ค่ะ แล้วตอนนี้คือลูกก็คืออาการเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นเนี่ยค่ะ
อ๋อ
<laughs> ดีขึ้นดีขึ้นเขาก็ยังต้องไปหาคุณหมอยังต้องดูแลตัวเองอยู่
ค่ะ อืมๆ ตอนนั้น
ก็คือใดๆทั้งสิ้นก็คือยังต้องระวังอยู่
ค่ะ อย่างตอนนั้นก็คือเราก็จิตตกเลยทีเดียวเพราะว่าลูกสาวเราก็ป่วยถูกต้องไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ ใช่
ตอนนี้คือสามารถใช้ชีวิตได้
อืม
ปกติทั่วไป
น้องใช้ได้ปกติทั่วไปคือก็แค่ต้องระวัง
ระวังเป็นพิเศษ
ใช่เพราะว่ายังทานยากดภูมิต้านทานอยู่
ค่ะ
ทุกวัน
อืม
ต้องระวังในเรื่องของอะไรบ้างคะในชีวิตประจำวัน
ในชีวิตประจำวันเรื่องอาหารเรื่องอากาศเรื่องหวัดไข้หวัดอะไรทุกอย่างอะค่ะคือปกติเราเป็นไข้หวัดเป็นอะไรเราอาจจะอาทิตย์หนึ่งอย่างมาก2อาทิตย์
ค่ะ
เขาเป็นเดือน2เดือนสามารถอยู่ได้นานขนาดนั้นเลย
คือป่วยขึ้นมาก็คือจะเป็นเรื่องใหญ่เลย
ใช่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เลยค่ะ
แล้วอย่างตอนนี้สวยแล้วดูดีขึ้นแล้วคิดถึงวงการบันเทิง
คิดถึงค่ะคิดถึงตลอดเวลาคิดถึงตลอดเวลาเรามีความรู้สึกว่าเราอยู่ตรงเนี้ย เวลาเราดูเพื่อนๆพี่ๆเนาะน้องๆหรือเด็กรุ่นใหม่ที่เขาเล่นที่อะไรเราก็มีความรู้สึก อันนี้ถ้าเป็นเราก็ดีนะถ้าเราเล่นอยู่ตรงนี้ก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีค่ะมี
แสดงว่าแบบลึกๆก็อยาก
อยากกลับมา
หวนกลับมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย่
ใช ใช่มีความรู้สึกค่ะก็ยังมีความรู้สึกแล้วก็บางทีก็ยังย้อนกลับไปดูหนังเก่าตัวเองอะไรเงี้ยเปิดให้ลูกดูเปิดอะไรเขาก็จะแบบว่าชื่นชมคุณแม่เราก็แบบมีความสุข
เร็วๆนี้อาจจะได้เห็นไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
บทบาทจะที่เราได้เห็นจะเป็นยังไงคะแบบแย้มแย้มนิดนึงได้ไหม
โอ้รุ่นนี้แล้วก็ไม่น่าจะพ้นแม่แล้ว
<laughs> ยังบทที่เราไม่เคยเล่นอย่างเงี้ยพี่บี
จะ จะมีแบบ
เออน่าจะไม่มีแล้วเนาะ
ว้าว
ค่ะ
น่าจะไม่มีแล้วบทที่ไม่เคยเล่นน่าจะเล่นครบหมดแล้วอะค่ะ
บทผีบทอะไรอย่างนี้เนาะที่บอกว่าเดี๋ยวนี้มัน advance ขึ้นมาเยอะเลย
เออ อ๋อใช่
ค่ะ
ใช่ใช่แต่อันนั้นก็เนาะมันคงต้องใช้เวลาเยอะแบบนั้น
อืม
ทำหน้าสวยแล้วอย่าเป็นผีเลย
<laughs> แต่ที่แน่ๆคือถ่ายแบบนี้คือแน่นอนเลย
ได้เห็น
<laughs> ใช
จะได้เห็นแน่น่อน
ใช่ค่ะใช่
อ่า
แต่ว่าละครก็มีติดต่อเข้ามาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะกำ
น่าจะได้เห็นกัน
ลังคุยเรื่องบทกับเวลาที่มันทับซ้อนกันอยู่ค่ะ
คนก็จะนึกถึงตอนที่พี่เล่นคู่กับพี่แซมอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ใช่
ตอนนี้พี่แซมก็ยังแบบยังเล่นอยู่ในวงการแบบเยอะมากได้เจอได้พูด่คุยกันบ้างไหมคะ
ใช เจอค่ะเจอกันบ่อยค่ะก็พูดคุยกันตลอดค่ะก็ยังเป็นพี่ยังเป็นพี่ที่น่ารักก็ยังเกาะกลุ่มกันอยู่ประมาณสิบกว่าคนนะคะที่ยังเกาะกลุ่มกันอยู่
ค่ะ อ่า ก็คือแข่งกันเด็ก
ก็มีไปทานข้าวเอาแข่งกันเด็กพี่แซมก็เด็กมาก
<laughs> ค่ะ
<laughs> ก็เลยเรามีความรู้สึกว่าโอ้โหถ้าถ่ายคู่กับพี่เรานะแบบสมัยก่อนเอารูปสมัยก่อนมาตอนนี้กล้าถ่ายคู่กับพี่แซมแล้วค่ะ
อ่า
จะได้เห็นผลงานพี่บีคู่กับพี่แซมอีกไหมคะ
<laughs> นั่นสิคะ เนาะอยากทำงานคู่กันเหมือนกันนะมีก็อาจจะมีนะ ยังไม่รู้เลยค่ะก็ฝากผู้จัดละกัน
เออ โอเคค่
โอเคค่
<laughs> ค่
ะพี่
ะ
ะ
ไปอินเสิร์ตสักครู่นะคะ
ค่ะ
ไปต่อถ่ายรูป
อืม